สวัสดีครับ ผมช่างสันจาก NS Music นะครับผม วันนี้ออกงานอีเวนต์ครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูเซตลำโพงก่อนนะครับ อีเวนต์เป็นเวทีกว้าง น่าจะประมาณไม่เกินสิบเมตรนะประมาณเก้าเมตร หรือสิบเมตรนี่แหละนะ ครับ เราเอาตู้แผ่นดินไหวนะครับ เป็นเซตข้างละสี่เซตนะครับ ลงเป็นทัดนะครับผม ทัดเดี่ยวนะครับผม แล้วก็ใช้ลอกสลิง ข้างละสี่เซตก็คืออันนี้เป็นสี่คูณสี่นะครับ แล้วฝั่งนู้นก็เป็นสี่คูณสี่เป็นงานดนตรีอิเล็กโทรนนะครับผม วันนี้เป็นงานง่ายๆนะครับผม งานมีพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้เรามาติดตั้งนะครับผม ใช้ทัดเดี่ยวนะครับผม ถ้าแขวนข้างละแปดเซตอะผมจะต้องใช้ทัดคู่นะครับ นี่แหละ ใช้ทัดเดี่ยวเป็นลอกสลิงนะครับผม อันนี้ให้น้องๆกำลังปรับระดับกันอยู่นะครับ ที่โรงเรียนประชาวิทย์นะครับ บ้านตากนะครับผมบ้านโรงเรียนบ้านตากประชาวิทย์อ่าโอเคเดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับผม
มองเงินมองหมากโลไม้ หากวันไหนไม่บายใจให้บอกพี่ ถ้าเขาทำให้เสียใจก็ถอยออกมานะคนดี กลับมาพักใจบ้างทีให้บายใจ อกหักรักจากเขาหัวใจ
โอเคนะครับพอดี sound check เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวหา ผมพยายามจะอธิบายว่าเอาอะไรมาลงบ้างนะครับ แต่เสียงมันดังนะครับ ผมก็พยายามฟังแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้มีไมค์เหน็บอกนะครับผมว่าเอาอะไรมาลงบ้างในเซตนี้นะครับผมลงข้างละสี่เซตนะครับ ผมก็เป็นแปดคูณแปดนะอ่าขุมกำลังนะครับ ก็จะใช้เนี่ย ดีสามพันหกนะครับมอนิเตอร์สองใบมอนิเตอร์สองใบนะครับ บนเวทีใช้มอนิเตอร์สี่ใบนะครับมอนิเตอร์สี่ใบนะครับผม อันนี้ห้าพันนี้ไม่ได้ใช้งาน แล้วก็สามพันหก channel นี้ไม่ได้ใช้งาน นี่ไม่ได้ใช้งานนะครับห้าพันไม่ได้ใช้งานนะครับผม มาสำรองไว้นะครับ แล้วก็สามพันหกเนี่ย พี เอ ด้านซ้ายเสียงกลางนะครับสี่ใบ พี เอ เสียงกลางด้านขวาสี่ใบ เบส พี เอ นะครับ ใช้อ่าด้าน บี ห้าพันนะครับ เบสสี่ใบนะครับสองใบสองใบนะครับสิบแปดนิ้วสองสี่ใบนะครับ พี เอ ด้านขวา อันนี้เป็น พี เอ ด้านซ้ายนะครับผมสี่ใบนะครับผม Power amp หนึ่งตัวใช้สี่ตู้นะครับผมสี่ตู้ อันนี้กลางสี่ตู้ อันนี้กลางสี่ตู้นะครับผมนะใน rack นี้ก็จะใช้เป็น stabilizer นะครับ เพื่อที่จะจ่ายแรงดันไฟให้คงที่กับพวกอ่าดิจิตอลระบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับผม เอ็กซ์ สามสิบสอง rack นะครับ Stage Box แล้วก็ ดี บี เอส สองศูนย์ เอฟ ไอ อาร์ นะครับ processor นะครับนะครับ แล้วก็ตัวไมลอยรีลาคาร์ดนะครับผมนะไมลอยรีลาคาร์ดนี่เลย นะครับ แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมด้วย เพราะว่าบางครั้ง Wi-Fi ที่เราเอาติดไว้ข้างบนนะนะ Wi-Fi มันถ้าใช้ใน iPad มันชอบหลุด พอหลุดเราก็มาวิ่งมาดูที่ที่โน้ตบุ๊กได้นะครับผมก็สำรองไว้นะแล้วก็ ยู พี เอส นะครับ ยู พี เอส ตัวนี้ผมใช้ต่อกับ ที พี Link นะครับ ตัวส่ง Wi-Fi ข้างบนนะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ ยู พี เอส อ่ะ เวลามันดับไปแล้วก็ต่อมาใหม่อ่ะ มันใช้เวลานานนะครับผมนะครับ ตู้ลำโพงก็ สิบแปด นิ้ว สี่ ใบ นี่เลยนะครับ สองใบ สองใบ สี่ใบนะครับผม แล้วก็ฝั่งนู้นเหมือนกัน เหมือนกันเลยนะ เสียงกลาง line array นะครับ ตัวนี้ กลาง line array สี่ใบนะครับผม แขวนทัดเดี่ยวนะ ทัดสูง ห้า เมตรนะครับผม ทัดเดี่ยวลอกสลิงนะทำเองนะตัวนี้ทำเอง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ใช้งานได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคาราโอเกะอิเล็กโทรนนะอิเล็กโทรนแล้วก็มีจอนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะตอนกลางคืนนะ ตอนนี้ก็หยุดหยุดใช้เสียงแป๊บนึงนะครับ แล้วก็เขากำลังเตรียมโต๊ะจีนกัน โต๊ะจีน โต๊ะจีนทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบโต๊ะนะครับผม จริงๆแล้วผมเสนอว่าโต๊ะจีนเก้าสิบเมตรเอ่อโต๊ะจีนเก้าร้อยเก้าสิบโต๊ะเราจะต้องใช้ถึงข้างละแปดเซตนะครับผม หมายถึงว่าลงชุด สิบหกคูณสิบหก แต่เนื่องด้วยอ่างบจำกัดนะครับผม งบจำกัดลงได้ให้แค่แปดคูณแปดนะครับผม ก็คือข้างละสี่เซตนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะ ก็สามารถถามว่าคุมพื้นที่ไหมก็สามารถคุมพื้นที่ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่หลังๆก็จะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะ จริงๆแล้วก็ต้องตั้งลำโพง delay อีกสองจุดนะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะครับ จำกัดด้วยงบก็เอาเท่านี้ละกันนะครับนะก็ยอดเยี่ยมนะครับผม แล้วก็เขาแถมโต๊ะจีนให้สองโต๊ะนะครับ ให้แดนเซอร์กับให้เครื่องเสียงนะ โอเค เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้ดูตอนกลางคืนครับผมจะสวยมากเลยนะ แล้วแล้วแล้วก็แล้วเสียงที่อ่าในกล้องไม่รู้จะดีเหมือนหูหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้ดูครับ
ถูกไหมคะ
จริงๆเขาพร้อมตั้งแต่ปีนี้แล้วนะหน่อย
แจ้ง ใช่แต่ว่าเขาขออนุญาตมีการแสดงนะคะ ขออนุญาตไปแสดงแทนนะคะ พิธีกรเลยต้องขอคุณหมอเป็นพิธีกรไปก่อนสำหรับวันนี้อสมเราทางคณะกรรมการพร้อมหรือยังคะ พร้อมไหมคะ
สี่ปีทอดผ้าป่าง่ายๆแต่เราไม่ได้มา สังสรรค์กันไม่ได้มีพิธีบอกก็มีตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ปีหกสาม หกสี่ หกห้า หกเพราะนั้นปีนี้ทั้งหมดหกไอ้สี่ปี
จากว่าแอวคอยเป็นยัง หรือว่าเป็นความเป็นจังย้อนควายตั้งแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดในแอวมันลั่นเสียงดังดังปัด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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่น
ก็โอเคครับผมห้าทุ่มแล้วนะครับ เก็บของกัน นี่เลย นี่ทัดเดี่ยวนะครับ ทัดเดี่ยวล้มละ ตัวนู้นตัวนู้นกำลังจะล้มนะ ประมาณนี้แล้วกันงาน ทัดเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ กำลังจะเก็บทัดแล้วก็ปิดจ็อบนะครับผมงานนี้ก็รับเฉพาะเครื่องเสียงอย่างเดียวนะครับผมไฟกับ นักดนตรีนักร้องเขาจ้างมาต่างหากนะครับผมเครื่องเสียงอย่างเดียวก็ แปดพันนะครับผม ประมาณนี้ ก็ท่านไหนสนใจนะครับที่จะสั่ง รับงานที่จะให้ผมไปลงงานนะครับงานบวชงานแต่งนะสามารถติดต่อได้ผมมีทั้งเวทีทั้งวงดนตรีนะ ก็ถ้าเป็นวงดนตรีเลยก็ อีกราคาหนึ่งนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับกำลังเก็บกัน นะทัดเดียวกำลังเก็บกัน ข้างน้องเก็บแล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้ นะระบบเสียงของผมก็ง่ายๆนะครับผมแค่มีมอนิเตอร์ให้นักร้องได้ยินเสียงตัวเองก็พอนะ แล้วก็ พี เอ ต้องดีนั่นเองนะ ขุมกำลังก็ใช้แค่ ดี สามพันหก กับ ห้าพัน กับเบสเท่านั้นเองนะ โอเคไปละ ดึกแล้วครับผมห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับผมก็ถ้าคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะ คลิปหน้าจะทำอะไรให้ดูก็ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ